จะได้ทะเบียนน้องขึ้นมาข้างล่างได้
เรากำลังจะขึ้นอาศรมสุขนะครับวันนี้ นั่งให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมครับพร้อม
ไม่ ยับขอมาเลยนะ
จัดกันให้ลงตัวนะครับขายาวขาสั้น
เกขา ขายาวเลยนะ
เอาจับให้ดีนะครับจับให้ดีนะครับ
เกขาสั้นอยู่คนเดียวก็ดำ
แล้วก็ดำขาสั้นอยู่คนเดียวครับ
ขายาวทั้งนั้นเลย โก้งมังมกปลิวนะ
ไม่เป็นหรอกครับเพราะว่ามันเขาจะขึ้นธรรมดาธรรมดา สัมภาษณ์ทันที 16 พฤศจิกายน 2563 อาสม คาเฟ่นะครับ
เดี๋ยวเราก็ถามน้องบอกว่า ไอ้ ตลาดมีตลาดตรงไหนนะ
เดี๋ยวก็ถาม
จะมีงาน
น้องที่ร้านเลยครับ
แต่ว่านั้นมันจะมีงาน
นี่เราซึ่งเราได้คือไปเซลซึ่งเราไปเช้า
แต่มัน
เมื่อ เข้ามานี่ใครทราบไหมครับว่าชื่อวัดอะไรครับ
ไม่ได้ดู
วัดในคุณไงพี่ปุ้ยยังบอกไง
วัดในปุ
ว่า
พี่ปุ้ยยังบอกไงว่าชื่อน่ารัก
เราไปเที่ยวบัว บัวลาน
จำให้ดีนะครับ โอ้
โอเค
โอ้โห
รับเสียนเท่านั้น
โควินเท่านะครับเส้นทางนี้ มีอีกเส้นทางหนึ่งคือเดินประมาณ100 กว่าขั้นนะครับแต่ว่าพวกเราไม่เลือกครับเราเลือก โฟวินแบบออฟโรดชันๆครับ ถ่ายไปให้ โอ้โหดูหมอกโก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมอกสวยมากครับ
เห็นแล้ว
ที่จะที่
เห็นแล้ว
หมอกสวยมากหมอกสวยมากครับ โอ้โห สวยจริงด้วยครับ
นูก็เสียไปเที่ยวโน่นหนูอย่า
นี่เราต้องมา ผลไม้
มาจากสัมผัสปฏิ
เห็นหมอกแต่ไกลครับกับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับหมอกสวยมากครับวันนี้ เมื่อวานฝนตกเล็กน้อย
คืนเช้าสิ
นี่คือเส้นทางขึ้นอาศรมสุขรี คาเฟ่นะครับ
ถ้า100กว่าขั้นตัวผู้หลง
ขาดเลือด
มัน
แต่ว่าไอ้ช่วงที่ว่าซี่ขึ้นหน้าแล้วนะจันทร์อาทิตย์แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วก็
นั่นเลยเดี๋ยวหลังจากนั้นเมื่อจะรับพอดเลย ตรงนั้นเลยจ้ะ
เมื่อยจะทอด
มีน้ำตกด้วย
ในช่วงนั้นเลย
มีน้ำตกด้วย
ไปยาตรงนั้นจัดการ
โอ้โห เอาลูกเปลี่ยนครับเป็นโฟวิน ออฟรถเท่านั้นนะครับ จับให้ดีกันแล้วกันพวกเรา
โอ้ยวาง
น่าจะเป็นที่ มีเจ้าของหมดนะครับนะเนินอย่างนี้มันไม่ถึงขั้นว่าสูงมากเป็นเขาที่ ลูกเตี้ย
นี่มันเป็นป่าใหญ่เลย
ๆอันนี้
ป่ายางเหรอ
ยางครับผม ยางของชาวบ้านเลยครับ มีเจ้าของหมดแล้วแหละครับ
มาเดินมาทำร้ายลูกตัวมาตุ้ม นี่จะเลี้ยวรถกดเลี้ยวนะ
ใครเป็นธรรมดาครับ
เป็นแค่ธรรมดา
ทำไม
มันติดตลอด
ลมมันไม่จันแล้วนะ
ธรรมะ
แล้วทำไมไม่ขึ้นโฟวีตลอด
มันอันนั้นคือน่าจะทำไปไว้โดยเฉพาะเพื่อแบบช้าสุดนะครับมันไปแรงมันจะ ที่จริงขึ้นตลอดได้นะมันขึ้นตลอดได้เลย
เออ ยังงง
หรือว่าโฟวินมีสอ
เออใช่
งช็อต
อาจจะ
หืม
โ
แบบมีสอง step ไง
เรา
ธรรมดา four wheel ธรรมดากับ four wheel แบบหนัก ผมเห็นที่ขึ้นที่
ดูรวมๆอ๋อ
เขาไผ่นุ้ย ที่พ่อนั้นจะจอดปุ๊บ ไปดันขึ้นเสร็จก็เปลี่ยนใหม่แบบนี้แหละครับ โอ้โหพอถึงแล้วจะเป็นอย่างไร ก็กำลังจะถึงแล้วครับ มันเนี่ย โอ้โห
กลับไปตกไม่ยังไงมั่งกลับไปตกไม่ยังไงมั่ง
โอ้โห
ฮะ
คนละอารมณ์
โก้ผมตั้งใจพาโก้มาตรงนี้สุดๆเลยนะครับ
อุ้ยเด็กๆพวกนั้นมาถึงเลย
มาถึง โอ้โหครับสวยมากครับพอขึ้นมาแล้วโอ้โห คุ้มค่าในการดั้นด้นนะครับ โอ้โห
360 องศาโก้
โอ้โห โอ้โห สวยๆครับสวยมาก โอ้โห360 องศาครับ โอ้โห
เขานมสาวเขานมสาวกันนู้นเนี่ย
โอ้โห
ทำไมก็ต้องสามมันตั้งเยอะ
ป้าปุ้ยเป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอด
โอ้โห โอ้โห
นอนตดอยู่ในห้องได้
มีคนนอนตดอยู่ในห้องครับคือครูบัญชานี่300เกือบ360 องศาโกโอ้โหสุดยอดมากครับ ถึงแล้วครับอาสมคาเฟ่ ลานสกาวันนี้หมอกมาแน่นๆครับเดี๋ยวดวงอาทิตย์ขึ้นจะกดหมอกลงไปอีกโก น่าจะสวยกว่าเดิมครับ สุดๆครับระวังนะครับ ระวังรถนะครับ
ก็เราไปต้องรับมาไหนมองอ่ะ
สุด
จ่ายตังค์เลยไหม
สุดสุดสุดครับ
จ่ายตังค์เลยไหมจะรถ
เขาคิดในบิลเลยครับคิดในบิลเลย
กินในบินเลยใช่ไหมแต่นัดเดียวปลาเลื่อนลงไม่จ่ายนะปลาเอาแต่ค่าขึ้น
ครับ อ่าครับครับครับ
เอาค่าเดียว
ขาขึ้นขาเดียวก็20 บาทครับ
ครับทั้งขึ้นทั้งลงก็20ใช่ไหม
ครับ โอ้โหสวยมากครับ สวยจริงๆครับผม สุดยอดพอขึ้นมาแล้วไม่ผิดหวังเลยครับวันนี้หมอกเยอะด้วยครับ17 พฤศจิกายน 2563 ครับ โอ้โห สวยมากครับ โอ้โหสวยสุดๆครับ